ว้าว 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 ดูสิคะ วันนี้จะมากินอวดก่อนนอนเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ให้เดาเท่าไหร่คะ โอ้ย กลืนน้ำลายก่อนเลย ทั้งหมดนี้แค่ 115 บาทนะคะ ถาดนี้มีกุ้ง ปลาหมึก ตีนไก่ แครอท ตามด้วยหอยแครงลวกนะคะ เพื่อนๆ จ๋า วันนี้จะมากินโชว์นะ นานๆ ทีได้กินอวดนะคะ ก่อนนอน ก่อนนอน สบายสบาย เอาหนักท้องก่อนนอนเลยนะคะ วันนี้นะ ดูสิคะ โอ้โห มีกุ้ง มีตีนไก่ มีวุ้นเส้น แต่ขาดไปอย่างหนึ่ง คือไม่มีผักเลย ไม่มีผักเลยค่ะ ไม่มีสีเขียวเลยของจานนี้
ธรรมดาคนซื้อไม่กินผัก
ธรรมดาคนซื้อ <laughs> ไม่กินผัก <laughs> คนซื้อไม่ชอบผักเนาะ แต่เราชอบแครอท มันก็คือผักอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแครอท ก็คือผัก
มีเขียวอยู่อย่างเดียวก็คือ
เอาเลยไหมคะ มาเลย มาเลย ตีนไก่ก่อนนะคะ อื้อหือ บอกด้วยความเสียบ น้ำจิ้มสามรสไม่พอเติมได้ค่ะ แซ่บๆ อื้อหือ เติมได้นะคะ จานมาใกล้ๆ เออ นั่นน่ะ
กุ้งหลบ
โอ้ย ไม่ไหวมั่ง ทั้งหมดนี้วุ้นเส้นเดี๋ยวอ้วนเลย อื้อหือ เสียมารยาทจังเลยคุณเธอ เลอออกสื่อด้วยนะ หมึกค่ะ หมึก อ้าว เมื่อกี้เห็นน้ำลำไย มีสีเขียวอยู่อย่างเดียว 037 ค่ะ 037 นิดหน่อยก่อนนอนกลุ่มๆ จะได้หลับสบาย
มีเขียวอยู่อย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกแล้วนะ เขาเรียก 037 น้ำลำไย
หอยก็พอดีเลย หอยลวกเลยพอดีเลย
หอยลวก
หอยนี่ไม่เหม็น นึกว่ามีผักกูด
น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ เผ็ด
น้ำจิ้มจุ๊บมาเลยก็
แล้วก็ตำ เฮ้ย เบื้องหลังไม่ต้องดูนะคะ ไม่สวยงามหรอก เพราะเรากินกลางคืน ขอโทษด้วยที่ใส่ชุดไม่สุภาพนะคะ แต่ขอให้ได้กินอร่อย
ดีไม่ใส่กับคอกระเช้านะครับ
<laughs>
ปกติใส่คอกระเช้านอน วันนี้ได้ถ่ายลง YouTube เลยใส่ชุดนอน
ขอกินอวดเพื่อนๆสัก5 นาทีพอละค่ะ กินนานเดี๋ยวสงสารคนดูเนาะ เดี๋ยวคว่ำนะ ไม่เป็นไร เขาเห็นอยู่
เห็นแต่ใครหลอก
เห็นแครอททำไมเยอะแยะ กุ้งก็มี หอยก็มี เอาตีนเนี่ยโชว์เยอะๆเนี่ย ตีนไก่อร่อย
เอากี่นาทีเดี๋ยวจะถ่าย
5 นาทีก็พอ โอ้ย มันเวียนหัวแล้วค่ะคุณพี่
อร่อย
โอเค หัวสั่นหัวคลอนหมดละ เห็นเต็มเต็ม
ก้มหน่อยค่ะ <laughs> มาก็บ่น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 มาถึงก็กิน
โอ้ย โอ้ย เล่นไปกินไป ฉันมีความสุขที่ได้กิน <laughs>
ยำถาด
ยำถาด แครอทไหมคะ กรอบด้วย
ได้อยู่ครับ 115 บาท
หมึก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  อาจไม่สดเหมือนทางใต้ แต่คือได้กิน
115 บาทได้ทั้งถาด
ไม่มีผักสีเขียว เราก็กินแครอท ไปชู ยังดีนะ มีมะเขือเทศด้วย <laughs> เกือบไม่มีนะ ตีนไหมคะ ตีนไก่นะคะ ไม่ใช่ตีนคนนะ ตีนไก่ค่ะ จิ้มอีกนิดนึงจะได้แซ่บๆ
เออ ต้องใส่สูตรทำเอง
อือหือ มันแซ่บมากๆ ค่ะ มันแซ่บมากๆ ค่ะ
ถ้ามีงบ 200 นี่ เต็มถาด
<laughs> ฟูเลย
งบน้อยหอยน้อย แต่หอยไม่เหม็นนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแวะชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้หมอนทองด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขออนุญาตกินยำต่อนะคะ เดี๋ยวจะกินไม่ทันเขา มันจะหมดแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย หอย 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอนทองด้วยนะคะ เดี๋ยวกินเยอะเกินอวดเขา เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เอาแค่พอดีก็พอเนาะ สงสารบางคนที่เขาหิวอยู่ ตอนนี้มื้อดึกเลยนะคะเนี่ย ตีนโตโตเลยค่ะ เผ็ดมาก แซ่บอีหลีเด้อ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ปลาหมึก ปลาหมึก